วันนี้ก็มีสับปะรดสีตัวหนึ่งนะครับ ที่อยากจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับ ก็คือ Neo Star Wars นะครับ ถ้าพูดถึง Neo Star Wars นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่า กระแสของ Neo Star Wars แรงมากนะครับ ราคานี้ดิ่งขึ้นยานอวกาศไปแล้วนะครับ ไปไหนตอนไหนแล้วนะครับ นักสะสมกำลัง แสวงหากันนะครับ แย่งซื้อกันในตลาดการซื้อขายสับปะรดสีเลยนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูในช่วงเดือน กันยาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สังเกตว่า ใครที่ลงขาย Star Wars ครับ Neo Star Wars นะครับ ต้นที่สวยเนาะราคาตอนนี้ครับ ถ้าต้นแม่เต็มฟอร์มอย่างที่ผมถืออยู่แบบนี้นะครับ ขายกันหลักหมื่นแล้วนะครับ หมื่นขึ้นนะครับ ต้นวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ ก็หลักพันนะครับ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน นะครับ ตอนนี้ราคาหน่อก็ขยับตัวสูงขึ้นนะครับ แสดงว่าตอนนี้เรานักสะสมแล้วก็คนที่เลี้ยงสับปะรดสีนะครับ กำลังรักและก็ชื่นชอบเจ้า Neo Star Wars เป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Star Wars เนี่ยส่วนตัวผมนะครับ เมื่อก่อนก็ถือว่าเป็นไม้ที่ธรรมดานะครับ ก็คือเหมือนเสือทั่วไปนะครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าสับปะรดสีเนี่ย <laughs> มันขึ้นอยู่กับความนิยมความรักความชอบแต่ละคนนะครับ วันนี้เห็นไหมครับ กลับมาฮิตอีกแล้วนะครับ เวลาผ่านไปนะวันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับ มาดูว่าเจ้า Neo Star Wars เนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรเนาะแล้วทำไมราคามันถึงทะยานขึ้นอวกาศขึ้นยานไปแล้วนะครับครับมาดูกัน วันนี้นะครับก็จะมีมาให้เพื่อนๆดูทั้งหมดสองต้นนะครับ ก็จะเป็นต้นใหญ่เต็มฟอร์มนะครับหนึ่งต้น ให้ดูด้านข้างก่อนนะครับ แล้วก็จะมีน้องน้อยนะครับไปรุ่นอีกหนึ่งต้นนะครับ นะเราก็จะมารู้จักเจ้า Neo Star Wars กันนะครับ นี่ครับเจ้า Neo Star Wars นะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ต้นที่เต็มฟอร์มก่อนนะครับ ต้นนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมเลี้ยงได้ประมาณสองปีน่าจะได้นะครับ เมื่อก่อนซื้อเป็นหน่อเล็กๆมานะครับ เอ่อ คือคือหน่อเนาะก็เลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับ จนเขาเริ่มเข้าฟอร์มได้ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะสองปีขึ้นนะครับ ต้นนี้เคยให้หน่อแล้วหนึ่งหน่อนะครับ มาดูฟอร์มกันนิดนึง อันนี้ ดูฟอร์มภายนอกก่อนนะครับ ดูด้านข้างก่อนดีกว่านะครับ ดูด้านข้างก่อนนะครับ Neo Star Wars ก็ จะประมาณนี้นะครับด้านข้าง ลักษณะเหมือนเสือทั่วๆไป นะครับ ส่วนฟอร์มเขานะครับ เอ่อ Neo Star Wars เนี่ยขนาดของฟอร์มเขานะครับจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนนะครับก็คือประมาณฟุตครึ่งนะครับ นะประมาณสองคืบประมาณห้าสิบเซนนะครับ ลักษณะกาบใบของ Neo Star Wars นะครับ อ่าเพื่อนๆดู ถ้าผมถ้าผมให้เพื่อนๆเดาว่าสับปะรดสีต้นนี้กาบใบสีอะไรเพื่อนๆจะบอกว่าสีอะไรครับ สีเขียวสีขาวสีเหลือง นะแต่จริงแล้ว Neo Star Wars เนี่ยครับถ้าดูตามลักษณะของเขานะครับ นะถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นกาบใบแบบนี้นะครับจริงแล้ว Neo Star Wars เนี่ยเป็นสับปะรดสีที่มีกาบใบสีเขียวนะครับ สีเขียวแบบไหนเอ่ยสีเขียวเขาเรียกว่าสีเขียวเหมือนสีเขียวบลอนด์นะครับนะก็คือลักษณะสีแบบนี้นะครับสีเขียวบลอนด์แล้วก็จะมีขอบ สีขาวครีมนะครับคือไม่ใช่สีขาวจั๊วะนะครับแต่ว่าเป็นสีขาวครีมครีมนะครับเพื่อนๆเห็นไหม โอ้ยสวยมากเลย เป็นสีขาวครีมแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับเนื่องจากว่าเขาอยู่ในตระกูลเสือใช่ไหมครับจุดเด่นของตระกูลเสือก็คือจะต้องมีลายสีแดงนะเพื่อนๆก็สังเกตว่า นอกจากกาบใบสีเขียวแล้วขอบใบสีขาวครีมนะครับใบเขาเนี่ยจะกว้างประมาณห้าเซนก็ประมาณนี้นะครับ เขาจะมีลายสีแดงนะครับจริงๆมันก็ไม่ถึงกับเป็นสีแดง สีแดงเลยเนาะมันจะเป็นแดงปนปนสีน้ำ สีเทาน้ำตาลครับเนาะแต่ถ้าแสงดีๆเนี่ยมันจะเป็นสีแดงเข้มแบบนี้นะครับ ยิ่งลายแดงเท่าไหร่นะครับราคายิ่งแพง ส่วนต้นนี้นะครับถ้าในส่วนตัวผมนะผมก็คิดว่าผมได้ต้นแม่ที่ค่อนข้างสวยพอสมควรนะครับตั้งแต่เลี้ยงมา นี่ให้ดูฟอร์มชัดๆนะครับ สับปะรดสีนะครับจะสวยจะเด่นเนี่ยผมว่าเสน่ห์ของเขาอยู่ตรงที่แหละตอนนี้เขาเตรียมฟอร์มแล้วนะครับแล้วก็ ลวดลายเขาออกมาเต็มที่แล้ว นะครับ อันนี้ก็คือต้นต้นใหญ่นะครับต้นแม่ ลองหมุนกระถางให้ดูเนาะ วันนั้นผมเจอ คนลงขายนะครับสวยกว่านี้อีกนะครับลายสีแดงเต็มต้นเลยนะครับ ขายหมื่นหนึ่งพันมั้งครับ นะเต็มฟอร์มนะครับ ก็คือถึงบอกว่าราคาขึ้นสูงมากนะครับเมื่อก่อนเต็มฟอร์มเพิ่งเท่าไหร่เอง ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน นะครับแต่ตอนนี้ราคาขึ้นไปเกือบเท่าตัวแล้วเนาะ อ่ะมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นต้นลูก นี่ ต้นนี้เลี้ยงได้ประมาณสี่เดือนน่าจะได้ครับ เลี้ยงจากหน่อ เป็นไงบ้างครับ ก็ให้ชมไปแล้วนะครับ ไม่รู้สวยถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า ดูแล้วเกิดกิเลสใช่ไหมครับ <laughs> อยากจะไปหาซื้อนะครับ ถ้าซื้อผมตอนนี้ก็คงไม่ขายนะครับ เพราะว่า รักอยู่นะ พยายามตัดใจไม่ขายนะครับ นะ บางทีราคามันก็ ยั่วใจใช่ไหม อยากจะขายนะครับ แต่ว่า ต้องอดทนนะ ห้ามขายนะ ถ้าขายไปนี่หมดแน่นอนเลย อ่ะ นะครับ ก็เอามาให้ดูกันนะ Neo Star Wars นะครับ ว่า เฮ้ย เราก็มีเหมือนกันนะนะครับ ก็เอามาอวดเพื่อนๆนิดนึงนะครับ อ่ะ มาที่วิธีดูแลแล้วก็เลี้ยงเขาบ้างนะครับ จริงๆ Neo Star Wars เนี่ย เอ่อ เขาเป็นเสือที่ค่อนข้างจะ เนื่องจากว่าฟอร์มเขาใหญ่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาจะมีความแข็งแรงค่อนข้างสูงนะครับ เรื่องแสงเนี่ย ก็ค่อนข้างจะทนแดดค่อนข้างได้ดีเมื่อเทียบกับเสือตัวอื่นนะครับ เพราะว่าผมตั้งไว้ช่วงกลางวันเนี่ยประมาณแดด ก็ค่อนข้างร้อนอยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องใบไหม้เท่าไหร่ แล้วก็ยิ่งแสง จะจัดนิดนึงนะครับ ถึงสัก สิบเอ็ดโมงประมาณนี้นะ รับทุกวันทุกวัน ลายเขาก็จะค่อนข้างออกมาเยอะ นะครับ ตอนนี้ก็จะ ได้แสงเยอะนิดนึงนะครับ ในช่วง ถึงเที่ยงเลยนะครับ ก็ลวดลายเริ่มมาแล้วนะครับ คิดว่าเดี๋ยวช่วงหน้าหนาวเนี่ยแสง ถึงช่วงหน้าหนาวนะสีเขาจะแบบ สุดยอดเลยนะครับ คิดว่าต้นนี้น่าจะทำเป็นแม่พันธุ์ได้ต้นหนึ่งนะครับ ในอนาคต วิธีปลูกนะครับ วิธีเลี้ยงก็คือเหมือนสับปะรดสีทั่วไปนะครับ ก็กับมะพร้าวสับเนาะ ปลูกได้นะครับ ดูแลง่ายนะครับ บางคนก็ใช้หินภูเขาไฟก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมก็ใช้กับมะพร้าวสับนะครับ ผสมกับหินภูเขาไฟนิดนึงนะครับ แต่ก็ช่วงนี้ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนาะฝนตกทุกวันก็หมั่นสังเกตสับปะรดสีนะครับว่า เอ่อบางทีฝนตกทุกวันเนาะก็อาจจะระบายน้ำไม่ดีนะครับ ก็ระวังเรื่องรากเน่านิดนึงนะครับ เนาะตายไปเสียดายนะกว่าจะเลี้ยงมาได้โตนะครับ ยังไงบ้างครับสำหรับ Neo Star Wars นะครับ ก็ถือเป็นสับปะรดสีที่ร้อนแรงนะครับ ต้นหนึ่งเลยนะครับ ในเดือนกันยานี้นะครับ ก็ ยังไงก็ ถ้าเราเป็นคน ชอบเลี้ยงชอบสะสมสับปะรดสีนะครับ ผมว่า Neo Star Wars นะครับ มันก็เป็นสับปะรดสี ต้นหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่าของมันต้องมีนะครับ ของมันต้องมีติด ในสวนเราติดบ้านนะครับ ไอประโยคว่าของมันต้องมีนะครับทำให้เราหมดตังค์ไปเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝาก Neo Star Wars ไว้นะครับ อยู่ใน หัวใจของทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็ แชร์ช่องหนุ่มการ์เด้น เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ